คนเยอะมาก ครับศาลเจ้าไต่กงกงครับตาม ครับมาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ วาระตรุษจีนครับ1 กุมภาพันธ์ 2565 ครับเราพาทุกคนมาไหว้ครับเราอยู่ที่วัดมังกรในวัดเล่งเน่ยยี่เยาวราชนะครับเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปไหว้ครับปีนี้เป็นปีเสือนะเดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างใน คนเยอะมาก นี่ครับทุกคนเข้ามาไหว้อยู่ข้างในอาคารแล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศคนเยอะมากด้านหลังเราครับก็คือสามารถมาฝากดวงครับกับเทพไทยซิงเอียะได้นะครับคือกับเสริมมงคลนะนี่ก็คือทำบุญตามนี้เลยนะครับโอเค เราจะเพิ่มเพื่อนครับสแกน ปั๊บ เขาบอกว่าเป็น CMC Digital แล้วให้เขย่าด้วยนะ โอ้ได้เบอร์นะ <laughs> ลองไหม เมื่อกี้ได้เบอร์ 40ได้เบอร์40นี่จะบอกผลเลยครับ CMC ใบนี้ว่ายังไงบ้างเนาะ ทุกคนลองมาใช้ดูครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำบุญที่ป่อเต็กตึงนะแล้วก็ไปทำพะเก่งอ่ะเดี๋ยวลองไปดูว่าทำยังไงนะปกติก็มาทำตามม้าเนี่ยแหละลองดูแล้วเราพามาที่นึงครับศาลเจ้าไต่กงกงครับตามกันเข้ามา จุดที่1ไหว้พระดิน5ดอกแล้วก็ไหว้ปู่ไต่กง3ดอกรวมเป็น8และเราจะเข้าไปทำบุญพะเก่งกันครับที่มูลนิธิป่อเต็กตึง มันไหว้เหมือนกันนี่เราจะไหว้ไหม หรือไปทำพะเก่งเลย เขาบอกว่าการทำบุญพะเก่งนี้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวในโอกาสตรุษจีนนะ เดี๋ยวเราจะไปชำระเงินนะครับ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำเรื่องอะไรบ้างนะ เราพาทุกคนครับไปไหว้ที่วัดมังกรเนาะต่อด้วยศาลเจ้าไต้ฮงกงนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่มูลนิธิ ป่อเต็กตึ๊งเนาะ เพื่อนๆครับถ้ามีโอกาสครับตรุษจีนสามารถมาไหว้เสริมสิริมงคลได้เลยนะครับ หรือแก้ชงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับ Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย